สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมกับหมู่บ้านลึกลับ สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่จัดทำขึ้นนานแล้วครับ ยังไม่ได้ออนแอร์ เป็นช่วงก่อนที่แฟนผมจะตั้งท้องนะครับ หรือว่าปีที่แล้วประมาณต้นปีที่แล้วนั่นแหละ บรรยากาศก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ร่มรื่นและดูเป็นกันเอง ครั้งนี้เราก็มานั่งทานสเต็กนะครับผม หัวหนึ่งประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณนี้ไม่แน่ใจนะ บรรยากาศดีนะครับ ใครที่ไม่รู้ว่าจะไปไหน ก็มานั่งเล่นแถวนี้ได้นะครับผมคุณออยชอบสัตว์มากครับ ชอบพามาที่ลื่นลมที่มีสัตว์นั่งดู ไม่ว่าตัวอะไรตอนนี้อะไรดูไปมันก็เพลินดี อันนี้คือส่วนของร้านอาหารนะครับ ในส่วนของร้านสเต็ก เราซื้อบัตรกินสเต็กบุฟเฟ่ต์นะครับผมจากทานด้านหน้า เสร็จแล้วเราก็มานั่งกินสเต็กพร้อมกับการเที่ยวเราสามารถเที่ยวได้เลยบรรยากาศในร้านสเต็กก็จะเหมือนห้องอาหารสไตล์ตะวันตกนะครับผม ดูการจัดนะ ผมถ่ายให้ในมุมต่างๆ สวยไหมครับ โต๊ะเป็นไม้ดูโมเดิร์นดีนะครับ ดูการจัดของประดับประดับนะครับผม เป็นห้องแอร์นะครับผม ด้านใน แต่ของประดับร้านก็จะสไตล์ตะวันตกเลยครับผมอันนี้เป็นเมนูนะครับผม ผมกับคุณออยเนี่ย ทานอาหารบุฟเฟ่มาหลายที่มากครับ แต่ว่ายอมรับเลยว่าประทับใจที่นี่ครับผม ซุปครีมเห็ดนี่ใช้ได้เลยครับผม อร่อยครับ ส่วนสเต็กต่างๆเนี่ย เราสามารถสั่งได้มีตั้งแต่สเต็กปลา สเต็กหมู สเต็กไก่นะครับผม สเต็กเนื้อก็มีนะครับ แล้วก็ระบุความสุกได้ด้วยนะการเสิร์ฟของที่นี่ก็คือเราไปนั่งแล้วก็เขียนในบิลเมนูนะครับ เขาก็จะเสิร์ฟให้เราทีละอย่างทีละอย่างนะครับผม ตามที่เราเขียนไว้นะครับ เราก็สั่งที่เราจะกินหมดนะครับ ข้อดีของการเสิร์ฟประเภทนี้ไม่ใช่ตักเองคือเราได้ของสดใหม่นะครับ ของจะมาแบบร้อนๆเลยนะครับ เมนูพาสต้านี้ก็อร่อยนะครับ มีหลายเมนู ของหวานก็มีนะครับ แนะนำบราวนี่นะครับ อร่อยมากเลยเมนูไอศครีมก็มีนะครับผม ใครสนใจนะครับ แวะเวียนไปได้เลยนะครับผม ไอศครีมมีให้เลือกถึงสามรสนะครับผม นี่ครับพาสต้าจานโตๆ คาโปโลน่าครับ หรือใครอยากจะสั่งน้ำเป็นแก้วๆก็ได้นะครับผม พอกินเสร็จแล้วเราก็มาเดินย่อยเล่นนะครับผม เนี่ย ตอนนี้คุณออยท้องยังแบนอยู่เลยนะครับ อันนี้คือส่วนของหมู่บ้านลึกลับที่เป็นไฮไลท์นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับ มีหุ่นรูปปั้นไดโนเสาร์พร้อมเครื่องจักรกลไกต่างๆนานาในตัวไดโนเสาร์นะครับ ในส่วนนี้ผมจะไม่ขอถ่ายลงลึกมากนะครับผม ไม่รู้ว่าจะติดเรื่องการค้าหรือเปล่า มุมนั่งเล่นชิลๆมีเยอะครับ มีปลาให้ดูนะครับ มีอาหารปลานะครับ มีแครอทนะครับผม พืชผักสำหรับที่เราจะสามารถซื้อให้สัตว์กินได้นะครับ ฝูงปลาเยอะเลยนะครับ ส่วนใหญ่เจ้าที่เห็นเป็นปลานิลนะครับผม มีม้าแกบนะครับ แล้วก็มีม้าแคะด้วยนะครับผม มีไก่นะครับ สัตว์ที่เห็นส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นสัตว์ทั่วไปตามชนบทท้องถิ่นที่เราเห็นนะครับ อ่า เช่นไก่ เช่นม้า เช่นลา เช่นหมูนะครับผม หมูแคะก็ถือเป็นสัตว์เอโซติกเหมือนกัน แล้วก็เท่าที่ถามรู้สึกว่าถ้าเพาะลูกได้ทางนี้เขาก็ขายเหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นส่วนของสัตว์ยักษ์นะครับ เป็นรูปปั้นสัตว์ยักษ์ต่างๆนะครับ มีฝูงห่านนะครับ เดินกันปราดเปรียวทีเดียว โอเค คลิปนี้จบแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ